โบนัสมาทุกคนนี่เขียนเลย100เดียวแล้วเอ้ย
ธรรมะกระตุกจิต
อุ้ยช็อตนี้ได้อยู่นะ
กระชากใจ
วาย 6ตัว scatter
ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
scatter มาดิ
กระผม อาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
โอ้โหมาเป็น 60 ทุกคน บ้าบอคอแตก
มีหลาย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมยาทองและเช่นเคยนะผมอยู่นะครับสาย388GOทุกคนแล้วก็ นี่อยู่เกมอย่างวะเกมน้ำกับไฟนะผมก็เรียกไม่ถูกนะโอเค <coughs> มาเรื่องมาทุน100 บาทนะผมเริ่มต้นปันไปที่ bet 20เลยนะผมกดเทอร์โบไป ทุกคนนะมาดูว่าวันนี้ผมจะแตกแจกแหลกแตกแตกหนักหรือเปล่านะครับผมเอ้ยนี่ครับผม คูณ2อะ80สวยครับผมทุน500นี่ครับผมนะครับผม <laughs> มันจะแตกกูมาเนี่ยเฮียมาดิ ผมอาจารย์แดงถ้าพูดเจริญเอ้ยนี่สวย60คูณ2ไปดิเอ้าไม่คูณเหรอ มา ไปต่อครับผม ก็ใครเข้าใหม่นะผมฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมเริ่มต้นทุน500นี่ใส่ bet 20เลยนะทุกคนนะ เฮ้ย <coughs> วันนี้เล่นอยู่ประมาณทุ่มครึ่งนะครับผมทุ่มครึ่ง ลงคลิปประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับผมจะไป สวยนี่เป็นไงคูณ2แล้ว เป็น60นะทุกคนนะก็ถ้าโบนัสเข้านี่คือพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะผมกล้วยปิ้งกล้วย2ถุงไปเลยนะครับผมมา ไป ถ้าโบนัสมาทุกคนนี่คิดเลย100เดียวแล้วเอ้ย อุ้ยช็อตนี้ได้อยู่นะ โอ้โห720เนี่ยครับผมโอ้โห วาย6ตัว scatter scatter มาดิเชี่ยโอ้โหมาเป็น60ทุกคน บ้าบอคอแตก อุ้ยมาเป็น60เลยนะเฮียกำไรเหลือๆแล้วก็บอกเลย bet 60 bet 20ยังโอ้โหบ้าเลยว้าวบอกเอ้ยโอ้โห เต็มจอสัก2อันเถอะมือโอเคมาเหลือ8รอบ ก็คือมันจะเหมือนเกมอะไรวะเกมแต่งงานทุกคนก็คือถ้าแตกบนแตกล่างอะคือได้เยอะเลยนะครับผมอ่ะ ลุ้นกันนะผมไม่แตกผมก็ได้กำไรนะเนี่ยนี่โอ้โหได้กำไรแบบ โอ้โหถ้าแย่นี่ขอสัก1,500ไปกำไร1,000พอมา ถ้าแย่ๆนะเพื่อนแต่อย่าแย่เลยช่วงนี้กูลำบากนะครับผม ลุงตู่ก็ดื้อซะเหลือเกินเนี่ยอุ้ยนี่ไงบวก4มาดิบวกมาอีกอันไปดิไป ได้มา จัดไปจัดไปสวยอุ้ยนี่ไง โอ้แต่น้อยนะทุกคนนะ48แต่ได้อยู่480เอาดิโอ้โห1,800แล้วขอ2,000ไปเพื่อน2,000โอ้โห <sighs> bet 60กู เปล่าประโยชน์นะโอเค ไม่เป็นไรครับผมก็ได้กำไรเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับผมก็ไว้เจอใหม่ EP หน้าทุกคน ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมไปจัดเกมอื่นให้ดูนะผม388GOนี่ก็แนะนำเลยครับผมวาร์ปอยู่ช่องคอมเมนต์นะครับผมก็ไปจัดกันได้นะครับผมดูที่ช่องคอมเมนต์ได้เลย นะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน